สวัสดีค่ะ MAZDA FIGHTER OPEN CAB นะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดา รถยนต์ปี ศูนย์สี่ ค่ะทุกท่าน ขายเงินสดนะคะในราคา หนึ่งแสนหกพัน บาท เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น สีสวย ภาษีพรบปี หกหก ค่ะทุกท่าน ภายในนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยเป็น power รถเดิมๆนะคะ ไม่เคยชนค่ะ เล่มพร้อมโอนเลยนะคะทุกท่าน รถบ้านแท้เจ้าของขายเองนะคะ ขายตามสภาพนี้เลยนะคะ ล้อแม็กสวยๆค่ะ ทั้งสี่ล้อนะคะ ดอกยางก็ยังดี แคปเปิดได้นะคะทุกท่าน รถสภาพแบบเดิมๆนะคะ หนึ่งแสนหกพัน บาท สนใจติดต่อเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับกันก่อนค่ะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเองสำหรับในวันนี้นะคะ แอดมินขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ